สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกะโป๋ Channel พี่น้องครับมื้อนี้สิพา พี่น้องมาเก็บสมุนไพร สมุนไพรที่พี่น้องเห็นอยู่ในขณะนี้ก็คือ เถาเอ็นอ่อนนะพี่น้อง นี่เถาเอ็นอ่อนเป็นแบบนี้แล้วพี่น้องเด้อ นะครับเถาเอ็นอ่อนนี่เราจัดอยู่ในวงของวงย่อยของนมตำเลีย นะครับเป็นไม้ที่มียาง กับมียางสีขาว นี่พี่น้องตัดลงมาแล้ว ขอเพิ่นไปขยายพันธุ์เพราะว่าอยู่ในเขต นี่เพิ่นก็มาปลูกไว้คือกัน นะปลูกไว้หลายปีแล้ว ก็เลยสิขอเพิ่นพอดีเราเป็นกาฝาก นะครับว่าแต่เห็นว่า เพิ่งรู้ว่า เถาเอ็นอ่อนก็เป็นกาฝาก นะครับพี่น้องนี่ ก็เลยตัดลงมาก็เลยนำไปตัดเป็นท่อนช่ำ นะครับจริงๆเราขยายพันธุ์โดยการใส่เมล็ดนะครับ เป็นพืชที่มีฝัก ออกเป็นคูพี่น้องคล้ายๆส้มลม นะครับแล้วก็ที่มีผูอยู่ข้างในเมล็ด เวลาแตกก็สิปลิวไปตามลม นะครับลักษณะใบพี่น้องนี่เป็นแบบนี้ เพราะว่าหน้าแล้ง ธรรมดาก็จะต้องมีจะง่อยแหลมๆอยู่นี่นี่คือปลาย นะครับลักษณะใบเป็นแบบนี้พี่น้องใบย่อยใบหน่อยของเรา ครับพี่น้องเราก็จะตัดช่ำเนาะพี่น้องเนาะ บางส่วนก็นำไปซอยตากแห้งแล้ว นำไปต้มดื่ม นะครับเรามีสรรพคุณทางยาหลายแนว นะครับสำหรับเถาเอ็นอ่อน บางหม่องเพิ่นก็เอิ้น เครือเถาเอ็นนะครับหญ้าลิเลนนะครับหมอตีนเป็ด นะครับ เครือเอ็นอ่อน หลายซื้อพี่น้อง สรรพคุณทางยาของเราก็ ช่วยให้ แก้ปวดเมื่อยอย่างนี้พี่น้อง รากและเถาใบมีรสขมเบื่อ เอียนนะครับเป็นยาเย็น มีพิษออกฤทธิ์ต่อตับและหัวใจ ใช้เป็นยาฟอกโลหิตทั้งสี่พี่น้อง เถานำมาต้มน้ำดื่มแก้ ทำให้จิตใจชุ่มชื่นนะครับเมล็ดมีรสขม เป็นยาขับลมในลำไส้ในกระเพาะอาหารนะครับทำให้ผายลม และอีกหลายๆข้อพี่น้อง ใบและเถาเป็นยาบำรุงเส้นเอ็นแก้อาการปวดเมื่อย สรรพคุณทางยาของ เถาเอ็นอ่อน ก็จะเน้นไปที่ ฟอกโลหิต แก้ปวดเมื่อยนะพี่น้อง เดี๋ยวสินำไปชำแล้วก็ทั้งจิต ให้พี่น้องเบิ่งอีกทีหนึ่ง นะครับ พี่น้องหลังจากที่ตัดออกมาแล้ว มื้อวานกะโป๋ Channel มีธุระ ก็เลยบ่ทันได้ไปสับตากแห้ง เพราะว่ามีความตั้งใจไว้ว่าบางส่วนน่ะจะเอาไปชำไว้พี่น้อง นะครับ กะโป๋ Channel แปลกใจแต่ตรงที่ว่าเราจั่งได้มีกาฝาก นะครับกาฝากตัวนี้น่าจะเป็นยาวิเศษเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า กาฝากก็คือส่วนที่เป็นพืชที่ดูดกินน้ำเลี้ยงจากพืชที่เกาะอยู่ กาฝากตัวนี้น่าที่ดูดเอาส่วนที่มีสรรพคุณทางยาไปหลายเติบนะครับกะโป๋ Channel ก็เลยว่าที่เอา กาฝากตัวนี้เราไปเฮ็ดยาพี่น้อง เป็นเรื่องที่แปลกมากๆเลย ไม้เถาและไม้เครือก็มีกาฝากเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็เบิ่งสรรพคุณทางยาจังหน่อยพี่น้อง สรรพคุณทางยานะครับรากเถาใบ มีรสขมเบื่อเอียนนะครับเป็นยาเย็นไม่ผิด ออกฤทธิ์ต่อหัวใจและตับนะครับใช้เป็นยาฟอกโลหิต นะครับ เถานำมา ต้มกินหรือต้มดื่มจะช่วยทำให้จิตใจ แจ่มใสหรือชุ่มชื่น นะครับต้นหมากก็ที่เน้นไปที่ตัวนี้แหละพี่น้อง เมล็ดมีรสขมเมา ใช้เป็นยาขับลมในลำไส้และกระเพาะอาหารนะครับทำให้ผายลมหรือเรอ ช่วยลดอาการจุกเสียดแน่น ใบและเถานะครับเป็นยาบำรุงเส้นเอ็น แก้อาการปวดเมื่อย โดยใช้ใบ มีรสเบื่อเอียนนะครับ ใช้ทำเป็นลูกประคบ ด้วยการนำมาโขลกให้ละเอียด แล้วนำมาห่อผ้าเป็นลูกประคบนี่พี่น้องนี่คือสรรพคุณทางยาสุดยอดของเรา แก้ฟกช้ำดำเขียวแก้ปวดเมื่อย ฟอกโลหิตทั้งสิพี่น้องทำให้จิตใจชุ่มชื่น ทำให้ผายลมในลำไส้ในกระเพาะ เพื่อช่วยลดอาการจุกเสียดแน่นทั้งสิพี่น้อง นี่คือสรรพคุณทางยาสุดยอดของเถาเอ็นอ่อน ซึ่ง ก็มีอยู่ในหลายตำรับยาพี่น้องโฆษณากันเซี่ยวสาก็มีนะครับนั่นคือสรรพคุณ สิเอาไปปลูกเครื่องนึงนะพี่น้องเนาะ สิเอาไปปลูกเครื่องนึงแล้วก็สิซับตากแห้งไปเครื่องนึง ครับมื้อนี้เอาสำนีสะก่อนพี่น้องกะโป๋ Channel นะครับอำลาพาจากพี่น้องในภาพของสมุนไพรเถาเอ็นอ่อนกะโป๋ Channel ก็กล่าวเข้ามาสำบายดีเด้อพี่น้องเด้อสำบายดีครับผม